อ่ะลองไหมหนักนะ เอาเอามาให้เนี่ย หนักนะ คุด คุดอ่ะ เออลองดู คุด จับจับคว่ำแบบนี้สิลูก อาจจะแบบนี้ โอเคอีกข้างหนึ่ง จับแบบนี้โอเค อ่ะยกขึ้นยกขึ้น จึ๊บ สอง สาม สี่ รดน้ำกับหมามาไหม อะไรอยากขุดเหรอ ขึ้นไม่ได้
มาแล้ว อ๋อ โอ๊ยมีด้วย ได้ ช่วยพี่วันยัง สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังจะทำแปลงผักนะคะ ตีกำลัง เตรียมที่จะเอาบล็อกอิฐบล็อกอะค่ะไปวางทำแปลง สวัสดีค่ะ everyone เนี่ย
สวัสดีค่ะ
<laughs> This is for you. What is this?
ผัก
ผักเหรอคะ Can you smell? เหรอ อันนี้ดอกหญ้าเนี่ย จะมีบล็อกอยู่ตรงโน้นนะคะ ที่เรียงไว้เมื่อก่อนเราเคยทำเป็น แปลงแบล็คเบอร์รี่ แต่ว่าตอนนี้ก็คือรื้อออกหมดแล้ว
กินสตรอเบอรี่
จะกินสตรอเบอรี่เหรอ We have no strawberry.
วุ้นมะพร้าว
จะกินวุ้นมะพร้าว
อันนี้ก็ขึ้นแปลงเดี๋ยววางบล็อกแล้วก็ เอาพวกเศษใบไม้กิ่งไม้อะไรมา ใส่เยอะๆเลย
ทั้งแบบสดแบบแห้งก็ได้เลยใช่ปะ
ก็ได้นะ
น้องตาตา
อืม
แต่ว่ามันต้อง top ด้วยดินที่พร้อมปลูกอะ
อืม
บ้าบ้า
ขา อะไรช่วยกันเหรอ
<laughs> ผู้ช่วยทำหรือผู้ช่วยกวนเนี่ยฮะ
บ้าบ้า
ขา ไหนนี่ทำไง <laughs>
ตกใจไหมตกใจไหม
ไม่ค่ะ
ตกใจไหม
Not exactly.
ตกใจไหม
No.
ตกใจไหม
No.
ตกใจไหม
No.
มาม่า
Come here.
Bicycle.
Tricycle.
Bicycle.
Tricycle. Uh, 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 uh. You got it.
ไปหาแอน
My aunt.
แอนอยู่นี่
Ah, here, everywhere on the floor. Oh my god. Here. A lot.
แอน
Ants, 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 ants. Ants.
The ants.
Hmm.
Baba ate the
Don't let them bite you.
Mama Jim.
Can't take it. Hi, ants. How are you today?
กินข้าวกับวุ้นแต่จะ wash today. Baba wash ants. Baba, Baba ants. Baba.
How many How many ant?
A lot, huh?
Ants.
หึยังอยากทำด้วยเหรอ
สวัสดีค่ะมาม่าอืม
Hmm?
น้องอยากจะอยาก
Oh, yum! It's okay, yum.
มาม่าอืม
อมยำเหรออืม
น้องอยากจะอืมน้อง
แต่แต่อมยำหนักไหมอืม
This way. ไม่ยุ่งมาไม่ยุ่งมา
ไม่มี
I don't know. I don't know either.
Any mosquito?
This way. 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 This way.
ปี๊บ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 
อะไรนะคะ
กินอะไรคะอยากกินอะไร
ได้เวลาทำกับข้าวแล้วค่ะ แต่ตอนนี้เข้าครัวก่อนวันนี้ว่าจะทำ หมูย่าง
Bye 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 and
บ๊ายบายแอน บ๊ายบายป๊าป๊าด้วย
bye bye Papa. Baba bye ด้วย
ทางนี้ บ๊ายบาย
Baba ไปด้วย
ป๊าป๊าทำงานก่อน
ไปด้วยไม่ได้มาทำงานก่อนนะ นั่นแหละทำกับข้าวกับหม่าม้าได้ไหม
Baba Bye Papa.
โอ้โห
ไป <laughs> เดี๋ยวค่อยทำต่อ แยกกันไม่ได้ ต้องไปด้วยกันใช่ไหมลูก อ่ะไปละ ถ้าเราไม่ไปเขาก็จะไม่ไปนะ <laughs> อ๋อเด็ก เด็กชาวสวนคนนี้น่ะ น่ารักจังเลยหึ เจ๋ เจ๋ <laughs> แก้มแดงเชีย เจ๋ <laughs> Hi everyone ทำกับข้าวกับมามะอ่ะเปิดนี่เปิดนี่เปิดนี่น่ารัก
ปั่นจักรยาน
อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าสอนป๊าป๊าสอน นี่มาเปิดตรงนี้ อ่ะเปิดตรงนี้นะ โอเค
แกะ อ๋อ this is pork.
Yummy.
Yummy?
Mm.
You're eating carrot? It's uncooked. It's raw carrot.
Tomato. Tomato. Double, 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 double. Mama cat.
Okay.
One, four, two, master. One, four, two, three.
Mama, come do da do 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 da
Huh?
do say.
What? Mama called the doctor and the doctor said said what?
K.
No more
No more monster jumping on the bed.
<laughs> No more monster. Oh, what are you eating? Tomatoes? Wow. Can I have some? Can you share, Mama? Can I have one tomato, please? Thank you, Kentucky. Mmm. So yummy.
Baba.
ครับ
วันนี้บันดักไปนอนนะวันนี้วันนี้ควรออกนะป๊าป๊าครับป๊าป๊าครับ
ป๊าป๊าลากไปใส่นู่นนะ ชึบชึบชึบ ปั่นจักรยานเหรอ เดี๋ยวป้าเอาตังค์ก่อนนะ
Rice.
อ่ะว่าถือให้
มีมีส้มตำของดาราด้วยเหรอ
อ่ะ
Rice.
กินโชว์พ่อหน่อยหน่อย โอ้โห
วันนี้กินข้าวเหนียวเหรอคะ
Baba, Baba.
ค่ะ
ป้าทางนี้
Mama ทางนี้
อ่ะนั่งนั่งนั่ง
อยากลองอยากลองส้มตำเหรอคะ
เอออยากลองส้มตำเรียบร้อยเหรอ
เรียบร้อย
พอแล้ว
One fork.
โอเคอันไหน fork หนูอยู่ไหน
No.
อันนี้
One fork.
อือฮึ
One park.
A pork ไม่ใช่ oh sorry I thought you said pork อ่ามาให้ more rice ค่ะน้องดา So this is for you circle carrot อืมมี circle carrot ด้วยอ๋อ so cute เลยค่ะ